โอ้
เอาพี่เล็กสวัสดีปีใหม่ครับพี่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ด้วยนะคะก็ชมภาพ
เอ้าผู้หมวดครับผู้หมวด สวัสดี
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับโอ้โห
ท่านผู้ชมได้พร้อมเพรียง
โอ้โห
ได้ยนต์โฉม ไปกับการตาจริงๆเลยนะครับ
นี่คือได้ยินเสียงมาถึงตรงนี้เลยนะเนี่ยไม่ข้างนอกประตูเขาก็มีการจุดเหมือนกัน
โอ้โห
แล้วผมก็จะร้องด้วยบทเพลงนะ
ส่งท้ายกันด้วยเพลงอวยพรปีใหม่แล้วกันคุณ
นะครับ พร้อมหรือยังจะร้องก็ตาม
และแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยนะครับ ไม่พา บรรดาพวงทัน
ทีมงานบอกตอนนี้เฟดไมค์ลงแล้วครับ
ขอความตรงนู้นดีกว่า
ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่
มีความสุขมากครับมีความสุขมากเด้อ
เอาคุณใหญ่มีหูแล้ว
ของเรามีแต่เสียงว่าไม่มีไฟ ไม่สมไทย เริ่มในวันปีใหม่ สวัสดี โชคดีสุขใจ ต่อไปต้องกันนี้ สุขเกษมเป็นปี มีความสุขมากๆนะครับ พรใดเลิศพรใดประเสริฐนะครับ จงบังเกิดแก่ท่าน สิ่งร้ายให้ ในปีที่ผ่านมาก็ให้ผ่านพ้นไปนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต พี่น้องเราทุกคนนะครับ รวมทั้งพี่น้องที่อยู่ทาง ต่างจังหวัดนะครับ ต่างประเทศ ต่างจังหวัดก็คือ กรุงเทพอะไรเงี้ยของเรานี่อยู่ประเทศในจังหวัดของเรา พวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนสมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ชาวไทยสวัสดี สวัสดี จงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สุขเกษมเป็นปี สวัสดีต้นปีใหม่ไทย
เนี่ยเห็นเขาไม่เตรียมเนื้อร้องให้ฉันเนี่ยคุณท็อป
นี่ไงครับ
เป็นภาพแห่งความสุข
ปีนึงเราจะร้องกันทีหนึ่ง
เห็นไหม
อย่าหลบเสียงสิแหมเนี่ยนักร้องเก่านะท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าเนี่ย
เก่าแล้วไงล่ะ เนี่ยตอนนี้นะแต่ละสถานที่จุดพลุพร้อมๆกันทุกคนก็เขาดาวนับถอยหลังนะคะก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้ว 2565 นะคะปีที่จะถึงนี้ก็คือปีเสือแล้วนะ
เอาพ่อเรามาครับคุณพ่อเรา
ไม่ใช่ปีแมวเหรอ
ปีเสือนะครับ
ก็หวังว่าจะเป็นเสือ
คุณพ่อครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
อันนี้คือพ่อ ทวันนะครับพี่ประพันธ์ให้พร
ความสุขความเจริญตลอดทั้งครอบครัวตลอดทั้งสุขทุกสิ่งทุกอย่างนี้อายุวันลูกสุขภาพพ่อกระชวนอยู่หัวความในสวดที่กระโถแล้วเจ้าบ้าน จนจบฟังนะพ่อฟังเทศพ่อ พระมงคลอยู่กรุงเทพสวด ฟังอยู่ ก็นับมาแล้วคนหนึ่ง ปีใหม่อ่ะให้ยืนมีแห้งเด้อนึก เนี่ยเราไปสมความมุ่งมั่นปรารถนา ที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหือดมันแห้งหายไปกับปีเก่าแต่มันมีแต่ความสุขความเจริญสุจริต ทุจริตไม่เอาแล้วเอาสุจริตไปเลยตลอดกาลใส ปัน
สาธุ ใหม่ครับ
อ้าวหนุ่มพูดถ่ายพูดหน่อย
สวัสดีปีใหม่ครับ คุณพ่อคุณแม่เราก็ มาอวยพรให้ลูกให้หลานนะครับ ก็ดึกดื่นเที่ยงคืนยังไงแกก็อยู่เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะครับลูกหลานทุกคนก็ภูมิใจมากนะครับ อันนี้คือมันหวีเข้าตาเลยครับ
แมงเยอะ
รู้สึกว่า
ไม่ปัดแมง
รู้สึกว่าแกจะของขึ้นตั้งแต่กลางวันแล้ว ยังไม่ลงเลยวันนี้